สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีทริปพิเศษมานำเสนอ ร่วมบันทึกความทรงจำครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เดินเที่ยวชมสะพานพระราม 10 หรือสะพานทศมราชันครับ เพื่อเฉลิมฉลองสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกในประเทศไทย การทางแห่งประเทศไทยได้จัดงานชื่อว่าสุขเต็ม10 เปิดให้ประชาชนเดินชมงานระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 มกราคมที่ผ่านมา ภายในงานมีการจัดร้านสตรีทฟู้ด เวทีการแสดงแสงสีในยามค่ำคืน สะพานพระราม 10 เป็นสะพานที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย มีถนน 8 เลน ตั้งเคียงคู่กับสะพานพระราม 9 ความยาวสะพานเกือบ 1 กิโลเมตร ถือเป็นสะพานแขวนแห่งใหม่ เชื่อมต่อระหว่างฝั่งธนบุรีเขตราษฎร์บูรณะกับเขตยานนาวา นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับทางพิเศษต่างๆ เพื่อแก้ปัญหารถติดอีกด้วย ไปรับชมกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ช่อง Kannika Patiew ด้วยครับ
มาเที่ยวสะพานพระราม 10 ครับ สะพานใหม่ กำลังจะเปิดนะครับ วันนี้เรามาวันที่ 16 มกราคม 2568 วิวด้านหลังครับ เราเดินเข้ามาลงทะเบียนตรงนู้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สะพานพระราม 10นะคะ เขาเปิดให้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 19 นะคะ มาเดินเล่นยามเย็นค่ะ นี่เขาเปิดตอน 4 โมงเย็นนะคะ ดูเมืองสิคะ มองไปข้างหลัง
นี่ครับถ่ายรูปย้อน ไปทางที่เรามา จะเห็นบางนาดินแดงแจ้งวัฒนะถนนพระราม 9นะครับ ตึกละฟ้า เป็น
กรุงเทพ
ป่าคอนกรีต
ตึกกรุงเทพมหานคร
มหานคร เป็นป่าคอนกรีต ตึกรูปทรงแปลกๆ
ความรู้สึกว่ามันเสียวนะเหมือนจะเอียงร่วงไป
ใช่มันจะโค้งเนี่ย เดินขึ้นมา10 นาทีแล้ว ยังไม่ถึงสะพานเลยครับมีนักดนตรีด้วยครับตรงนี้ นักดนตรี สะพานพระราม 10นี่จะเป็นถนน8 เลนนะครับ เราเดินอยู่ตรงกลางเลยตัวนี้ ตรงกลางถนน เป็นสะพานแขวน นี่ฮะรอยต่อของสะพานจะเป็นอย่างนี้นะฮะเวลาเราวิ่งดังตึ๊ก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 อย่างนี้ฮะ ช่วงรอยต่อ ขึ้นสู่ตัว สะพานอีกช่วงหนึ่งละ เราเดินมาถึง ตรงกลางที่มีพญานาคนะครับ ชื่อว่าสะพานทศมราชัน มี พญานาคอยู่ด้านบน สวยงาม ดูภาพย้อนหลังบ้างครับ โอ้โหคนเยอะมากนะ
เราอยู่ตรงกลางสะพานพระราม 10
เอาข้าวหมกไก่ก็ได้ มีแต่ร้านอาหารเหมือนเทศกาลอาหารบนสะพาน เปิดใหม่ มาสั่งอาหารกินกันตรงนี้นะ ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง เอาไหม หอยทอด กินด้วยกัน เดี๋ยวเราจะอยู่กันจนมืดแล้วครับเขาบอกว่าแสงไฟจะสวย หาที่นั่งนะครับ เอาที่นั่งเพียบเลย
เทียบแต่ว่าไม่พอคนนั่ง
กิน อาหารบนสะพานพระราม 10สลิงครับสลิง โอ้โหเส้นหนึ่งนี่ ใหญ่มาก แม่น้ำเจ้าพระยา ยามเย็นดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับ อยู่บนสะพานพระราม 10สวยมากสวยมาก แสงส้มยามเย็น แม่น้ำเจ้าพระยา เดินมาสุดทางครับ ไปต่อไม่ได้แล้วไปสมุทรสาคร เราจะเดินทางกลับกันแล้วครับ ไฟเริ่มขึ้นแล้ว สะพานทศมราชัน ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสะพานพระราม 9นะครับ เป็น ตึก อาคารของแบงก์กสิกร เดินกลับแล้วครับ
อากัปกิริยาการสาวไหม ลีลาในการฟ้อนดูอ่อนช้อยและงดงาม ซึ่งได้แนวความคิดจากวิธีการปลูกต้นหม่อน เก็บฝ้ายสาวไหม และทอผ้าของชาวบ้านค่ะ
ฟ้อนเสาไหม舞蹈ฟ้อนเสาไหม是兰纳族的舞蹈。
Thank you all for joining us today. We hope you have a wonderful time at มหกรรมสุขเต็ม10 enjoying the performance, delicious food, and taking a view. Thank you and see you next time.
ข้าวหลามหนองมนจ้า ขนมหม้อแกงขนมตาลนะคะ ขอบคุณค่ะ
There's no one else above you.